อากาศยามเช้าแถวที่บ้านแม่ส้มค่ะ แม่ส้มก็เลยเอาเสียงนก เอาต้นไม้มาฝากเพื่อนๆนะคะ และอันนี้ก็มาเด็ดดอกแคค่ะ ฝนตกแบบมันทำให้ทุกอย่างชุ่มชื่นไปหมดเลยค่ะ ต้นไม้ก็งาม ดอกไม้ก็งาม แล้วก็อาหารที่เรากินน่ะมันก็งาม แล้วก็มีสตอ วันนี้นะคะ แม่ส้มก็เลย ออกจากวงการน้ำพริกไม่ได้ค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ เพราะว่ามีสตอ มีหน่อไม้ ก็เลยต้องจัดน้ำพริกกะปิอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แม่ส้มจะตำเยอะเป็นพิเศษนะคะ ใส่พริกสดด้วย แล้วก็พริกแห้งด้วยค่ะตำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ ใส่ กระเทียมพริกสดพริกแห้งแล้วก็ใส่น้ำตาล ลงไปแบบนี้เลย แล้ววันนี้ก็จะปั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราทำเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปั่นนี่ พอปั่นเสร็จออกมาแบบนี้เลยจ้ะ ง่ายมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบตำก็ตำได้นะจ๊ะ วันนี้นี่อันนี้ของเพื่อนนะคะ เอาไปฝาก ลำดับแรกก็คือ ทอดมะเขือค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดมะเขือกันนะคะ ใช้มะเขือทั้งหมด 2 ลูกค่ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆ วันนี้อยากกินชิ้นใหญ่กว่าวันนั้นค่ะ ก็เลยหั่นประมาณนี้เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครชอบแบบว่า กรอบๆเนาะ ก็จะใส่แป้งหรือว่าจะหั่นมะเขือให้เขาแบบชิ้นบางลงกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับแม่ส้ม วันนี้ขอกินแบบนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆค่ะ นี่ใส่ 4 ชิ้นเต็มกระทะเลยจ้ะ ทอดไม่นานนะคะ มะเขือยาวทอดแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ และมะเขือยาวทอดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ หวานมาก มันเข้ากันมากกับน้ำพริกกะปินะคะ นี่พอทอดมะเขือเสร็จแม่ส้มก็เอาปลาค่ะ ปลาแดด ปลาช่อนแดดเดียวลงมาทอด น้ำมันก็ทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าดำแล้วไม่ต้องใส่น้ำมันใหม่นะคะ แม่ส้มก็เอาไข่เติมลงไปในไข่ที่เหลือค่ะ แล้วก็ เอาชะอมลงไป ทอดแบบดาดๆกระทะค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ส้มทำอาหารก็จะเรียงลำดับนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องล้างกระทะค่ะ ทอดไข่เสร็จเนี่ยก็เอากระเจี๊ยบค่ะ มาดาดๆกระทะเหมือนกัน อันนี้ก็ ถ้าเอาไปปิ้งก็อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เสร็จแล้วจ้า อีกหนึ่งเมนูก็คือว่า แกงป่า แกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ เมนูแกงป่าต้มยำอะไรอย่างเงี้ยน้องเวชอบมากๆ วันนี้ใส่เนื้อไก่ไม่เยอะนะคะ คือแบบพอมันมีอายุแล้วอะมันก็จะไม่ค่อยอยากกินเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้จะบอกว่าวันนี้เป็นไม่ใช่เป็นหน่อไม้ของเพื่อนนะคะ แม่ส้มซื้อแถวบ้านค่ะ ก็ ต้มนานๆหน่อย อันนี้เสร็จแล้วใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราก็งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทอง เพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝนเนาะหน่อไม้เยอะมาก หน่อไม้อ่อนๆเนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ขอบคุณนะคะน้องก้อย ที่ส่งสตอมาให้ อร่อยมาก แล้วก็ หน้าฝนเนี่ยชะอมก็งาม ผักก็งาม นี่จ้ะ อันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียวนะ ก็เลยยังมูฟยังออกจากน้ำพริกกะปิไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ก็เลยตำน้ำพริกกะปิกินอีกค่ะ เพราะว่า มีแต่ผักมีแต่อะไรมันงดงามมันงามไปหมดเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็น่ากินสตอก็น่ากิน ชะอมก็งามแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ตอนนี้ มากินข้าวกันเลยค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้ดองร้อนๆเลยค่ะ ขอซดสักนิดนึงเผ็ดๆร้อนๆ อร่อย ควันขึ้นๆอย่างนี้เลย มา ขอกินอันนี้ก่อน แผ่นใหญ่มากเลยค่ะ ของโปรด สตอ ไม่ได้เน่านะคะ เพียงแต่เขาแก่จัด แล้วก็เลยดำ แต่ยังสดแกะง่ายค่ะ ถ้าไม่สดนะมันจะเหี่ยวแล้วแกะยาก กินทั้งสตอทั้งชะอมเลย นี่จ้ะ อร่อย ร้อน แมงวัน หวานมาก ร้อนค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ